อืมพ่อนี่สูงจอยเนาะ โอ้ โอ้ น้องปลานี่คือพ่อเด้นี่
หือ
งามคือพ่อ สวยได้พ่อ
แต่ข้อยอ้วนคือแม่
แม่ <laughs> ก็จะสิเตี้ยจะเตี้ยเนี่ยแม่น้องปลาฮ้องเพลงให้ฟังว่ะ
<laughs>
พ่อ
ฝึกยังบ่ได้ปานใดนะเอื้อยมุก
เพลงใดล่ะ
เพลงอันตัวว่าสาวสาวลูกครึ่งวอนแฟน
โอ้
สาวบ้านนา ไม่เคยคิดว่า แฟนแฟนจะปรานี น้องขอขอบคุณ ทุกพี่น้องช่วยปรานี อย่างนี้
น้ำมัน
ให้กูฮ้องยันสูให้นำอยู่
อืม มาบทก่อนลำซึ้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะใบมะขามอ่อน
เออ
อ่าต้มอึ่งต้มเขียด ตัดภาพมา จ้าเอ
สบายดีเด้ อ
สบายดี
ดี
เฉพาะเพิ่นจังว่าว่าขาวกดโตนเนาะ <laughs>
เสือได้ขาวกระโจนนะเสือ
เสื้อ
เพิ่น
ได้
เสื้อเสื้อ
มักเสื้อขาวเลยสาวมุกเอ้ย
เอ้แม่นเสื้อเสื้อ
บางที เอฟ ซี อาจสิคิดอยู่ว่าโอ้ยสาวนวลนุ่งเสื้อแต่ตัวเก่าโอ้ยมันหลายตัวได้
โอ้ตาย
ว่าสีขาวมันกับความหมายกับแบบขาวสะอาดเนาะ
เออ
เอ้ย
เออสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของคน
<laughs> เลย
เอาเนาะ
อ่ะ ตัดภาพขึ้นมาเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวมีหยังสาทางนี้เนาะ
อ
โ
สบายด
๋อสี
ดี
พ่อ
ตาก็มี
ยสบายดี
แม่พี่น้องเอฟซี
บาดนี้
เบิร์ดสุขูสุคน
เออเพิ่นมาพร้อมสีตาเนาะมื้อนี้เนาะเออ <laughs> โอ้
โอ้เพิ่นว่าแว่นกันแดดก็เลยใส่ พอมันนี่ได้ยินเพิ่นว่าแว่นกันแดดว่าซั่น
อ
พอใส่โลดโอ้ย่างไปเมื่อกี้นี่
ืม
บ่แว่นกันแสงบ่
เหือจนย่อย
อืม
ทำกับครีมกันแดดเอาซื่อ
โดยอ่ะพอๆกันคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องต้นโฮมคามป้าสาเดียวขอโตวเข้าไปหาทั้ง
ไปไปไป
น้องปูน้องปลาเพิ่นกันเด้อโดย มานำกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ไปบัดนี้ กะใครยีดอกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็โอ้ แจ้งสว่าง โอ้ทางบ่อสร้างเพิ่นอืม อืม โอ้ ทางก่อสร้างเพิ่น โอ้ก่อตั้งวงกบแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไวเติบนี่เนาะอืม อ่ะ ว้ามาบัดนี้สวดศาสตร์อีหลีอันนี้โอ้สบายดีเด้อพ่อสร้างเอ้ยเบิดทุกคนอ้าไวแท้นี่เนาะโอ้จงสาวไว้น้อยอีกเนาะผู้ทางนี้เนาะสบายดีเด้อพี่สะใภ้น้องปลาเนาะหาผู้ใส่น้องปูปลาหน้าน้ำเฮาเฮ็ดหยังนะระวังเล็กต่ำเด้อโอ้อยู่นี่บ่สบายดีอีหล่ะ
พี่มุกคนงาม
นี่
พี่ก็สวย
อันนี้อันนี้มาให้อันนี้ลูกอ๋อตัวก็เรียบร้อยอืมเพิ่นเริ่มก่อมื้อนั้นนี่ล่ะ
อันนี้บ่
แม่น
ก็แต่เมื่อชื่นแต่ส่วนเอาตั้งวงกบนี่มื้อนี้
อืมอืม
แม่นมื้อนี้สลับร่างกันอีกบ่เนาะ
<laughs> อ๋อมื้อนี้มาในร่างสาวมุกคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อเนาะทางพ่อทาเพิ่นบ่ได้มาคือเก่าเอาลูกเอาเต้าคือเก่าเนาะกับเวียกงานเพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานหั้นแหละอ่าพ่อบ้านเพิ่นอืมก่อได้จักมื้อใดล่ะ
โดย อันวงกบนี่บ่
แม่น
หากะตั้งมื้อนี้
หากะตั้งมื้อนี้
ตัวนี้เลย
ป๊าสายจวดแท้เนาะสวดซาดอีหลีไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเอาอีหล่ะเดี๋ยวเอาสร้างจักคนบัดนี้ฮึ
สี่คน
สี่คนบ่
โดย
เอออ่ะพอดีได้ซะคิดว่าห้าคนนะ
โดยครับเจอจ้า
เอ็มร้อยไปยาให้พ่อสร้างดูพอมีเพิ่นแบบกินแล้วพอได้ตึกตักกว่าเก่า <laughs> อืม
สวัสดี
อ้าวสบายดี
<laughs> โดย
พลังก่อนเถอะ
โดย
บ่เต้ย
เครื่องสู้กำลัง
โอเคเด้อสักเกาะไว้นั่นนี่เด้อ
โดย อืมอ่าเอาคนหนึ่งไปใส่ใส่ละ
เด้อ
โอ้สี่คน โอ้ออกแล้ว
ออกเลย
โอ้ไปไหนไปดำหน้าบ่โอ้ก็เลยเห็นแล้วแต่มงแล้วก็ออกเลย งานก่อนี่อ้ายน้องเตี้ยจัดการ
แม่น
อืมเอาตัวนี้คือมีวงกบอีหลายขันห้องอีกบ่ตัวนี้กะ
ตัวนี้ดิ
โอ
ห้องมันนี่ดิ้
เอาใช่ว่าบ่คันค่ะ
อ้าเพิ่นเปลี่ยนแผนใหม่เลย
โอ้เปลี่ยนแผนใหม่
โดย
ก็เลยให้ขันบัดนี้อืมวันนี้ก็สิขันห้องอีกห้องหนึ่งสำรองไว้เนาะอืมอันนี้ก็ห้องโถงประตูข้างในก็เป็นประตูอ่าคันได้เงินได้คำแล้วก็กรอบเป็นเรือนของเรือนครัวเนาะทางนั้นเนาะอืมโอ้ไม้อันนี้เพิ่นตีเป็นไม้อันนี้ตัดเอาในป่าเลยเนาะ
แม่น
อืม ทางพ่อสร้างกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
อ่า
โอ้ยังเอาการเอางานอยู่อืมโอ้เพิ่นเฮ็ดบ่พอกี่มื้อก็เรียบร้อยแล้วเนาะสวดสาดอีหลี
ช่วยให้เอาน้ำได้
ว่าแล้ว
<laughs> ไวอีหลีเดี๋ยว
พันว่าเด้อคอยเฮ็ดคอยไปนี่แหละ
เออ ค่อยเฮ็ดค่อยไป
แม่น
<laughs> โดยใครดอกอยู่ใกล้อยู่เนาะอืมหากระตังวงกบมื้อเช้านี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนอืมอันนี้ห้องห้องน้องปลาบ่ตัวนี้ล่ะ
เออเธอลงมายืนมา
โอ้
ไป
ก้อนยาว
ได้เนาะ
ปลาฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะสิร้อนๆมื้อนี้อีหล่าน้องปลาเด้ล่ะกินข้าวแล้ว
ยัง
ยังอยู่อืมเอาวงกบมาเสริมอีกบัดนี้หากั้นเบิดสองห้องเลยบัดนี้เนาะตะกี้ว่าเฮ็ดห้องเดียว
ทำเนี้ย
บัดนี้เลือกเอาห้องได้บัดนี้
ห้องข้อยนอนนะ
แม่น
ห้องนี้คือเก่า
ห้องนี้คือเก่าเออถึงสิมาเพิ่มอีกห้องก็ห้องนี้คือเก่าเนาะเอ
โดย โดย
มัน
อ
ตุกมาเลยยันยันตุกตัว
เออๆๆ อืม
มันคืออีบ่สิ
ทางในนี่ฮักก็ตกยืนได้เนาะ
โอ้จงเสาไว้นอกอีก
ซัวเสาค่ะ
โอ้น้องน้องปลาบ่บอกเพิ่นโชว์เสา
<laughs> บ่
พอสร้างเฮ็ดเอง
แม่นหากกับมันงามนะ
อืม งามบ่เออจะมักแบบโชว์เสานอกบ่
มัก โดย
เอ้ยงามงามเนาะโชว์เสาแต่งเสาขึ้นให้งามให้ทึบ
นั่นแหละ
บ่ถึงจักบาทว่าทางนี้
หลังคาเพิ่นยังบ่ทันมุงเลยบ่น็อตยังบ่มาบ่อีหล่ะ
แม่นนอนยังบ่ทันมา
อืม อืม
คือกัน
อืมๆ
แล้ววันเฮาจะปูนมาเป็นระดับ
บางทีเสร็จปุ้นหน่อยนี่
บล็อกมีแต่ส่ำนี้บ่อีหล่ะ
แม่น
มีแต่ว่าก่อแล้วแล้วก็ขาดเหลือเท่าใดแล้วก็จั่งสั่งมาเพิ่มอืม
อีกคู่หนึ่งเนาะ
อ้าวอย่างน้อยก็ดีมุกดีใจเนาะอย่างน้อยก็เห็นผาแล้วเนาะอืมร้อนบ่อีหล่ะ
ร้อน
ร้อนเนาะรู้สึกว่าทึบๆว่ะไปออกมานอกพี้
เย็นจิ้วๆสิบัด
อืม โอ้เย็นมีแรงเด้บัดนี้อืมอาเด้อ
นั่นแหละก็ผู้พูด
อืมนี่ใช้สัญญาที่เราสัญญากันมื้อนั้นน่ะจื่อจื่อได้อยู่บ่
จื่อได้
เอ้ยใส่ใจขนาดเลยอ่าลองเบิ่งลองเบิ่งมาเบิ่งดู
คุณบัตรล่ะ
อันคือมื้อนั้นเราขอเบิ่งอ่ารูปพ่อกับแม่น้องปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่ามี เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นขอมาแล้วเพิ่นอยากเห็นพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็เลยขอน้องปลาเพิ่นเบิ่งแล้วบัดนี้มื้อนั้นหาที่เราขอไปแล้วแต่ว่ามันบ่มีเนาะนี่น้องปลาเพิ่นเมื่อถ่ายมาไว้บ่อีหล่ะ
ถ่ายไว้แต่มื้อนะพู้นแต่มื้อนั้นไผโทรศัพท์เบิดซื่อๆ
โอ้
อยู่ช่องใดเด้เนาะ
อืม
ไปแท้ ไปแท้
<laughs>
ต้องมีจุดเก่าแล้ว
ก่อสามอ่าคนปูนกับคนบล็อกหนึ่งคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าจะได้ละเห็นบ่ บ้ามียังวิดีโอหลายแท้นี่
แต่มันอยากสะท้อนแสง
ไป อืม มันอันนั้นเนาะอิหยัง
อืม
เฮ็ดภาพบ่อยากชัดปานใดเนาะ
ด้วย
เออเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมพ่อนี่สูงจ่อยเนาะ โอ้ โอ้ น้องปานนี่คือพ่อเด้นี่
หืม
งามคือพ่อ สวยได้พ่อ
แต่ข้อยอ้วนคือแม่
แม่ <laughs> ก็จะสิเตี้ยจะเตี้ยแนวแม่เนาะ
<laughs>
ข้างนี้
สวยสวยอืม
สวยแบบบ่ตรงปก
สวยแบบบ่ตรงปกว่าซั่น เลย เออมื้อนี้ว่าสิให้น้องปลาร้องเพลงให้ฟังว่ะ
<laughs>
พอ
ฝึกยังบ่ได้ปานใดนะเอื้อยมุก
เพลงใดล่ะ
เพลงอันตัวสาวสาวลูกครึ่งวอนแฟน
โอ้ อ้อเออยังบ่เคยฟังจักเทื่อเดะนี่
ก็นี่ก็หาก็แต่งมาใหม่ๆเนาะแต่บ่รู้แบบเอ่อ
เออ
ย้านเพิ่นจดนะไว้บางทียังเพิ่นจดลิข
ผู้ใดแต่งให้ลูก
เอ่อ เห็นบ่าวคำไผเพิ่นส่งมาให้มื้อวานนี้
อืมลองมึงดูหาจักท่อน
ข้อยบ่ยังบ่จื่อนะ
ได้อยู่บ่ เอออ่านเบิ่งก็ได้อ่านในหั้นน่ะ
โอเค
แบบเอฟ ซี เพิ่นแต่งให้บ่
อืมนี่ก็ถาม
อ๋อ ฟังเสียงน้องลูกปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่รู้ว่าแบบมันออกทำนองช้าๆเนิ่งๆไปข้อยแบบ
อืม
แบบบ่ค่อยเป็น
อื
สบายด
มีโดยทางสาวนวล สบายดีเนาะ โดย
ตามไปเห็นแล้วไว
น้องขอขอบคุณ
หือ
ที่
หยังเนาะบาดั
อุ้มร กไออุ่น ให้น้อง ให้เอ่อให้กับน้อง ทุกวัน ผ่านมา เจอ อย่าถือ บ่
หือ
บ่ค่อยเป็นอ่านทั้งเทิงนะถามเอื้อยมุกก่อน
เรียนใหม่ล่ะเอ้ยต้องหัดฝนซะก่อน
เอ อ เพิ่นอันนั้นบ่อีหล่ะเพิ่นเพิ่นส่งมามื้อใดฮะ
นี่ เมื่อวานนี้
เอ
ถือกองเพื่อให้
อยังบ่ทันเรียนซ้ำ
ต้องเรียนซะก่อน
น้อง มีกำลังใจ สาวสาวบ้านนา ไม่เคยคิดว่า แฟนแฟนจะปรานี น้องขอขอบคุณ ทุกพี่น้องช่วยปรานี อย่างนี้ทุกวัน ขอวอนแฟนๆจากทุกทิศทุกแห่ง ทั่วไทยลาว
โอ
น้องข้อสัญญา เอาไว้ว่า มีเมตตา และเป็นคนดี น้ำใจห่วงใย ดี จากทุกๆที่ปรานี หลั่งไหล ยูทูบเบอร์สายบุญ คอยอุ้มไว้ จะไม่มีวันลืม
โอ
พระคุณ
้
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆ ทั่วทั่วทั่วทุกทุกที่ มีเมตตา ผู้ใหญ่ใจบุญ อีกทั่วหน้ามีที่เมตตา ช่วยเหลือคนจน สาวบาสาวลูกครึ่งไทยลาว ฝากเพลงเคลื่อน
โดย
เคลื่อนค่อยผ่านจากใจ น้อง ขอบคุณท่านเมตตา ช่วยเหลือปกครอง จะขอฮ้องเพลง ทดแทนน้ำใจ ในดนตรีจากแฟน ทุกๆที่ น้องจะจด น้องจะจำไว้ ไม่มีไม่ลืมพระคุณ สันยิ่งใหญ่ วอนแฟนให้ฮักน้องนานนานฮ้องก็แบบอ่านภาษาไทยบ่แตกซ้ำ
<laughs> ค่ะบ่แต่ยังมาฮอดสุดๆก่อน <laughs> โอ
ผู้คน้ไปเรื่อยๆ
อันนี้คืออัน เอฟ ซี ฝั่งไทยแม่นบ่ล่ะที่ว่าเพิ่นแต่งอ่า
โดย
บทกลอนเฉพาะแบบของลูกครึ่งไทยลาวเลย อ
โดย
ื
มันมีแบบบ่รู้ว่าสิถูกเพลงตัวใดวอน
ม
หรือว่าลูก สาวลูกครึ่งวอน เออ เออ อันนี้ก็ยังปรับเสียงบ่ได้เดะ
<laughs>
อ
อ่าบ่เป็นหยังฝึกฝนไปเรื่อย
ื ม
แล้วก็
โดย
ชะตาชีวิตนี่ก็บ่รู้ว่าสิถูกเพลงตัวใด
โอ
จักเพลงล่ะ
มัน้มีสองเพลง
อืมนี่
อืมแค่เพิ่นส่งมาให้ห้องหั่นบ่
เดี๋ยวแม่นวลจัดการให้ <laughs>
แม่น ตัวนี้กับตัวนี้ <laughs> แต่ข้อยอ่านภาษาไทยบ่แตก
<laughs> แม่ เออแม่นว่าสิพาเราบ่โทร
เอ อเดี๋ยวสิพาเราบ่ท่องดอก
<laughs> เออหยอกๆเนาะ
บ่ยากเพิ่นเขียนมาเป็นวรรคเป็นตอนอยู่บ่
เพิ่นเขียนเบิ่งดูค่ะ
จ้ำจุด โอ้ยให้ง่าย
โอ้มันมันสะท้อนแสงบ่เห็นเลย <laughs> อืมเนาะอย่างน้อยก็ฝึกฝนไปนำเนาะเพราะว่า
อืม
เอฟ ซี น้องปลานี่คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้
เนาะเพราะว่าผู้ใดก็มักเบิ่งเพราะว่าเป็นของอ่าลูกครึ่งไทยลาวส่วนหลายก็เวลาเรามาถ่ายทำที่ก็มีแต่
แม่น
เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะ
แม่นแม่น
โดยฝั่งลาวเรานี่ก็มีอยู่แต่ก็บ่หลายส่ำฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็เจ้าต้องร้องเพลงเอาใจแฟนๆเด้อแฟนคลับเจ้าหลายเด้
อืม
เอ่อ ก็ต้องเอาใจให้แหละ
อ
แต่ตอนนี้ขอสิปรับเสียงให้มันยาวยาวเยินๆไปก่อนนะ
เอ้
โอ้ <laughs>
เพราะว่ามันเป็นทำนองแบบช้าช้
ย
โอ
าเป็นวรรคเป็นวรร
อืม
้แบบ
ค แต่อันนี้ยังปรับเสียงเข้าบ่ได้
ต้องเยินๆตามเนื้อหา
อืม
แม่น
แสดงว่าน้องปลานี่ก็คือสิมักเป็นนักร้องอยู่ได้เบิ่งนี่เนาะแม่นบ่
หากบ่ละมาห้องบ่
<laughs>
บ่ได้สาวนวลคันคือว่าคนแบบ
แต่งให้ก็ร้อง
บ่มักในนะในนามที่ว่าร้องเพลงศิลปะอิหยังซี้น่ะฮอดบ่ร้อง
แม่นบ่สนใจอีก
เนาะ บ่สนใจอีกแล้วก็ร้องก็โอ๊ยบ่ร้องบ่ร้องซ้ำนะ
แม่น บ่อยากเบิ่งอีกนะบ่อยาก
เนาะ แม
เพิ่นแต่งให้
ยุ่งนะ
่น
แล้วก็ร้องอะนะ
เออ
โดยก็
<laughs>
แต่เพิ่นก็มักม่วนมักอยากนั่นอยู่
กำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็สั่วสิแต่งเพลงกลอนหนึ่งขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาก็โอ้คือสิ
ฝึกเพลงตัวนี้ได้ก็
หลายพอสมควร
ต้องรำเพลงเก่าคืนอีก
อืมเพลงเก่าที่เคยร้องให้เอื้อยฟังหั้นบ่
<laughs> อย่าลืม แม่น โดย
อืมอืมๆเอาฝึกฝนไปเรื่อยๆเนาะโดยป๊าแดดแท้ๆเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพ่อสร้างเพิ่นก็ยังบ่ได้พักฮอดกินข้าวกินน้ำเนาะอ
<laughs> มื้อืนี้จักโมงเลย
ม สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วตอนนี้เนาะ
เจ็ดโมง
ป๊าผสมปูนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพ่อสร้างเราบ่กินข้าวเลยบ่นี่เนาะ <laughs> ผสมต่อเนื่องเลยอันนี้
อืม
บ่บ่พอฮอดสามมื้อก็แล้วแหล้วนี่พ่อสร้างเอ้ย <laughs> วงกบวงกบถือว่ามาครบเรียบร้อยบานประตูได้ใส่ละ
บ้านยังบ่ทันมี
โอ้ยังบ่ทันมีงบมาบ่อืมคือตอนนี้ก็มีแต่งบก่อแล้วก็วงกบวงกบเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ภาคส่วนอื่นนี่ก็คือยังบ่ทันมีมาบ่อีหล่ะคือยังมีแต่ส่วนก่อซื่อเนาะอืม
แม่น
โดยเพราะทางพ่อสร้างเพิ่นนี่ก็ก่อไว้อยู่
แม่น
ระเบียงของบ้านน้องปลานี่ก็คักเด้อนี่
เออเอา เอ้ย
หน้าบ้านนี่กว้างคักซ้ำ
เอาประตูนี่ใส่เสื้อสละ
อันนี้นี่เด้
ใส่นี้
เด้หน้าบ้านนี่เด้
แม่น
ก็คุณก็มีแบบ
โดยอืมน้องปลากินข้าวแล้วบ่เจ้าลูก
ยัง
ยังบ่ทันกินเลย
ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันกิน <laughs>
ป๊าโตบ่แม่นไส้เขียวเบิดแล้วบ่
บุกแทนเลย
<laughs> บ่แม่นมาเฝ้าพ่อสร้างแล้วบ่ได้
เออข้าวเช้ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
บ่ได้กินฮอดข้าวเช้าข้าวเช้าเลยบ่อีหล่ะ
กายโมงแหละ <laughs> มันกายโมง
อืมก็เจ้ายังหนุ่มยังน้อยก็พยายามกินข้าวให้ตรงเวลาเด้อบ่กินน้อยก็กินหลาย
เออบ่กินหลายก็น้อยเอา
<laughs> บ่กินหลายก็น้อยเนาะบ่แม่นหยังอีหล่ะที่แบบว่าบ่กินน้อยก็หลายก็คือแบบ
หลังคานี่คือบ่ได้มุงเลยบ่
เอ่อ
ทานอน
อ๋อ
ย้านเป็นกระเพาะเด้อเอื้อยสิบอก
บ่มา
เป็นกระเพาะแล้วอันตรายเดะรักษายากเดะเป็นโรคกระเพาะกินน้อยเอาคันเจ้าบ่กินหลายก็เพราะมันมีเชื้อเข้าในลำไส้อืมอาหรือว่าอีหล่าท่าหิ้วปูนช่วยเพิ่นบ่นี่
ล่างผ้าเพิ่น
บ่ได้
โอ้
เพิ่น
แค่หิ้วปูนช่วยพ่อสร้างเนาะอืมผู้เฮ็ดต่อเนื่องเลยเลย
เดี๋ยวเราบ่ายๆก็
แล้วอีหนอกอีน้ำในไสล่ะเพิ่นโยมน้ำเองเพิ่นบ่
มันแห้งไวอยู่ดอก
โอ้เฮ็ดเองเฮ็ดเองเบิดเลยหิ้วเองเบิดเลยอืมมีแต่มื้อใดคันว่างแหน่ก็ไปช่วยเพิ่นอืมอืม
อืม แดดแรงนี่คือแฮ่งบ่อยากแข่งพู้นแหละ <laughs>
แม่นเพราะว่าเฮ็ดอ่าตอนแดดเฮ็ดก็ย้านบ่สบายพ่อแม่พี่น้องเนาะแดดแรงซ้ำ
แต่น้ำเย็นเย็น
มีตู้เย็นกับแอร์แบบนี้
<laughs> ไปมาพี่บ่บัดนี้อานี่ไม้หยังซะนี่ล่ะ
มามันก็หาเย็นอยู่แหละเนาะ
อันนั้นนี่
ฮะ
ไม่แต่มันเหลือเนี่ย
โอ้เรือบ่นี่น่ะ
เลย
อืมฮึบโอ้อาโต
เบิ่งเอื้อยหมูคือสิเมื่อยมื้อนี้
ซึ้งเด้อเอื้อยมื้อนี้
อืม
เบิ่งเอื้อยมุกคือสิเมื่อยว่ะซึ้งมื้อนี้
ซึ่งจังหน่อยเนาะ
แบบว่าร้อนไปตามอากาศหั้นนะ
ไปฟังเพลงเจ้าเฮ็ดซึ่งแล้วข่อยยังสิรับเลยทีนี้
<laughs> เอาสายแดนมาซะน้องปลา <laughs>
มีมาละใส่แล้วเอา
บ่ย้านติดลิขสิทธิ์เขา <laughs>
เออบ่ติดนะของเอื้อยบ่มีติดของเอื้อยนี่แดนอย่างเดียว
ซึ่งลูกสาวบ่อยากให้มาบ่
<laughs> มาด้วยความสายซึ้ง
โอ้ยดีบ่
ภายในแต่อยู่ห่มเนาะพอสร้างเนาะ
แม่น
คันอยู่แบบยังมุงหลังคานี่ปู๊
จะไปแต่ดนแล้วเนาะ
สิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ล่ะ <laughs> เลยร้อนแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ช่างมันหมูปิ้ง
อาโต
อัว
โอ้ยหมาก็นอนเย็นพุ่นน่ะ
นั่งก็ค่ะยืนหลายก็ลอยแข้งเลยอึบนั่งแม่เอ้ยหมุกข้อยเห็นเจ้าซึ้งๆอยู่
อืม เออเอานั่ง เออ อานั่งๆอีหล่าเอ้ย
เห็นเจ้าเมื่อย
เอ้ย <laughs> เอออะนั่งเบิ่งน้องฟ้าแล้วก็เบิ่งสร้างไปนำเนาะอืมเพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก่อบล็อกได้ได้บ่สามมื้อนี้เพิ่นก่อ
เอาอันนี้เอาขึ้นมาประตูนี่บ่
บ่เพิ่นก่อเริ่มก่อเลยนะ
แม่น
ประมาณสาม
วานนี่เทคานวาน้
โอ มื้อนี้หั้นแสดงว่าได้สองสามมื้อนี้แล้วเนาะ
แม่น
อืมไวอยู่เด้สะอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้นี้ก็สิซึมๆเฮ้อย้านฝนสิ
อื ม
ไวอยู่ได้เพราะว่าได้สร้างใหม่มาจากเวียง
ตกอยู่เบิ่ง
เออ
วะ
<laughs>
<laughs> เอาแล้วผู้ว่ามาแต่เวียงบ่ซะน่ะ
โอ้เจ้าก็ลืมท้วงบ่ผู้บ่าว้เฮ็ดเวียกอีกก็ยังบ่ทักบ่ถาม
โอ เนาะลาวดอกเงยขึ้นเงยลงโอ๊ยตายเนาะโอ้แต่กี้เพิ่นเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงบ่
อืม
แม่น
อ
ถามแหน่เด้อว่า <laughs>
ื ม
ไวเลยหลายหลายคนเฮ็ด
โอ้ดีเดะเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงมาบ้านเราก็ได้มีอ่าอาชีพ
อาชีพ
โดย
ชีพติดโต
มาเฮ็ดนาบ่โอ้มาเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็ไปเวียงคือเก่าบ่
เออ
แหน่
ว่าเวียงล่ะเด
น้องปลาหัว
้
เออ
<laughs>
ปล่อยน้องปลาหัวแล้วมันซำ
เลย อ้าวบ่ย้านว่ามาดำไร่ดำนาช่วยพ่อช่วยแม่ย้านว่ากลับไปเวียกอ่าอยู่เวียงคือเก่าซั้นดอกหวา
เออ
ว้าว่าจะ
สนอกหวาสนอกหวา
อืม
จ่อยอหลีคือกัปตันนี่
บ่ <laughs> เอ้าเอื้อยมาในบทซึ้งเด้มื้อนี้เนาะในนามซึ้ง
เจ้าก็ว่าซึ้งบ่
แม่นก็ว่าหยังมันก็มีแต่
จักนั่นแหละเพิ่นมายั่วให้มดดำตายย้อนนำว่า
โอ๊ย <laughs> เอาแล้วเนาะบาดนี้
<laughs>
พอสร้างเซลมาทั้งทึ่ง
<coughs>
เออ
เออ
ผิดปกติเด้
<laughs> ตายแล้วเขาเขามาซึ้งก็สงสัยข้อยอีกเนาะโอ๊ย
เออ
ตึกตักว่าซั่น
ใจสิหายก่อนว่ะ
เออ
เออ
<coughs>
น้องปลาเลยจ้ะ
อืม
เจ้ามาจักโมงว่าซิบ่ถามจักนี้บ่ถามข่าวถามข่าวจักนี้อันนี้
เออข้อยก็เกรงใจนั่นแหละเนาะยามแบบเพิ่นเมื่อยๆเด้อย่าเพิ่นหยังให้
เออ เออ อื
อืออืมเจ็บ
มคิดปานนั้นติ
โอ๊ยเนาะเฮ็ด
เออ
เมื่อยเด้ข้อยก็ได้จักสิ
จะขับรถมาเมื่อยๆแล้วถามน่ะหายแล้วเนาะน้องปลาโดยบ่หายดอกหลายไปสิมีแรงหายเจ้า
<coughs> อืมโอ๊ยเอื้อยเพิ่นมีแรงเด้อเอื้อย อ้าวอย่างน้อยก็โอ้น้องปลาเป็นห่วงอยู่เด้
อ
เออเนาะเออถามความเป็นห่วง
ื มเพิ่นถาม
มันเมื่อย
เป็นใย
แน่
แฮงแล้ว <laughs>
อื ม
พอแล้วอีกแล้ว
<coughs> หันหน้าเขาก็ขามอย่างเดียวติบ่
เออ
แม่น
แต่ถามว่าเป็นจั่งใดมาขับรถไกลเมื่อยบ่ว่าซั้น
เออ อืม
อื้อฮือ
อือ เขินๆได้สิเป็นน้องเตี้ยสองได้บัดนี้
ฮ่า เออเตี๋ยสอง
โอ้ตายๆๆๆหาเตี้ยสามจ้ะ
อ้าวมาฮอดมาถึงแล้วก็กินน้ำกินในเด้อว่าซั่นกินน้ำ
ก็มีอยู่น้ำในกระติกก็
เลย
โอ้มีอยู่
เด้
อืม
บ่อ้าวบาดนี้
ตากินเองเด้อ
ตามถุงน้ำก็มีเนาะ
ให้ตากินเองเด้อเด้อ
อืม
เอออ่ะซะอืมอ่ะซะบัดนี้ทางเอื้อยก็สิได้ลาก่อนเด้อบัดนี้ทางน้องปลาเนาะเดี๋ยวให้ทางนวลเพิ่นอ่ะให้ทางนวล สาวนวล
โอ้
เพิ่นกำลังสิออก
ยบรรยากาศมันครึ้มเนาะมื้อนี้ค่ะ
ให้ ให้ทางสาวนวลเพิ่นเข้ามาเพราะบรรยากาศแดดข้อยก็เพลียไปนำเนาะอาสงสัยขับรถมาไกลพ่อแม่พี่น้อง
หัวน้องปลาก็ได้ เว้าผิดเว้าถูกเนาะนี่ล่ะ
อาๆ โอเคเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ทางน้องปลาอ่าลมกับสาวนวลต่อเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะเอาสบายดี
สบายด
อีล่ะอ่ะ
ี
เอาอยู่บ่ล่ะ
โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องอ่าภาคส่วนทางเรือนซานน้องปลาก็สิประมาณนี้เลยเนาะอ่ะตอนนี้ก็ก่อตั้งวงกบเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก็สิประมาณนี้อ่ะเบิ่งภาพมุมไกลพ่อแม่พี่น้องเลยตั้งวงกบเรียบร้อยเนาะก่อเรียบร้อยอ่ะโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สาวมุกดาภาพอ่าลาไปแล้วกับผู้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี